ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับน้องเนทในช่อง zxc Channel กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมเก่ากันนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า Five Nights at Freddy 2 นะคะ ก็คือเกม Freddy 2 นั่นเองนะคะ เอาละเนทจะรอดในวันนี้ได้ไหมนะคะ เกมนี้ก็คือแบบ เราเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ แล้วก็แบบอยู่รอดจนกว่าจะถึง6 โมงนะคะ เราจะรอดไหมนะคะ ก็ไปดูกันเลย แต่เน็ตกลัวฉากมัน jump scare มากเลยนะคะ คือแบบ เมื่อกี้มีรูปเป็ดกับรูปกระต่ายด้วยนะ โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้คือหมวกหมี อันนี้คือกล้องวงจรปิดที่เราจะต้องไปดูแลนะคะ เปิดไฟฉายได้ด้วยนะ ดูสิ โอ้โห นี่นะคะ ก็มีห้องตลกนะคะ จริงๆ เกมนี้ก็สนุกนะคะ อันนี้ที่ไขลานนะคะ แบตเนี้ยก็จะหมดแล้ว อันนี้คือที่ไขลาน มันก็จะมีห้องหมีห้อง อันนี้ก็น่าจะเป็นแม่ของกระต่าย ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแม่ของเฟรดดี้นะคะ อันนี้ก็ เสียงเนตว่าวไปไหมทุกคนได้ยินเสียงเนตไหม อันนี้ห้องอะไรอะ น้อง น้องตั้ง3คนยังไม่ไปไหนเลย เดี๋ยว เขาว่ามันมีฟ็อกซี่ด้วยนะ จริงๆ น้องน้องน้องไปไหนหรือยัง อันนี้คือตัวเรานะ นี่ห้องของเราอยู่ตรงนี้ โอ้โห ดูสิทุกคน โอ้โห นี่คือกล่องของขวัญ มีกล่องของขวัญด้วย โอ้โห เตวเตว ร้านพิซซ่า โอ้โห มีป้ายกันลื่นด้วยนะ เก่าแล้วล่ะ โรงอาหารพิซซ่า ไม่ใช่โรงอาหารสิร้านอาหารพิซซ่านี่แหละ รู้สึกว่าเป็นร้านที่รกร้างมากเลยนะทุกคน นี่คือแบบเราเป็นพนักงานใช่ไหม แล้วดูสภาพร้านสิ ขนาดร้านยังไม่ปิดตัวนะ ดูสิ เก่ามากกับ ร้านโรงงานร้าง โอ้โห ทุกคน
สนุนโดย
ดูสิ เอ้า
วิตามินซีวอเตอร์วิตามินซี
อุ้ยน้องยังไม่หายเดี๋ยว
ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันอะไรดีผมก็ว่า
อุ้ยเราไขลานก่อน
แล้วว่าดีจริง
โอกาสดี ไขลาน โหทุกคนดูแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตรงนี้นะ ไม่ใช่แบตมือถือเนี่ยนะ นี่ แบตตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงเนี้ย โอ้โห ดูแบบน้อยมาก เดี๋ยว มีน้องคนไหนมาแล้วหรือยัง น้องตายหาย ไม่นะ น้องตาย โอ๊ยโอ๊ยนี่ไงสวัสดีน้องตาย ทำไมไปช้าจังเลย โห น้องตายหายไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะ น้องตายตื่นแล้ว ว้าย ไขลานก่อน น้องต่ายอย่ามานะ จะเล่นก็เล่นไป แต่อย่ามาใกล้แล้วกัน เอ้า น้องต่ายหาย เอ้ย ทำไมน้องต่ายมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ อุ้ย ถ้าน้องต่ายมา ว้าย น้องต่าย ทำไมน้องต่ายมาเร็วจัง ทุกคนเนี่ยจะรอดไหม ฮึบ อุ้ย น้องต่ายหายไปแล้ว อุ้ย ข้างหน้าไม่มีอะไรใช่ไหม เอ้า น้องต่ายหายไปไหน ไม่ ใครราน ว้าย โอ๊ย เฮ้ย น้องต่ายมาได้ไงเนี่ย โอ้ my god โอ้โห ทุกคน ตกใจ โห คือเราสำรวจครบแล้วนะ แต่ทำไมน้องต่ายมาตั้งแต่ตอนไหน โห ทุกคน โห เกมนี้ โอ้โห ยากมาก เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนทด้วยนะคะ บ๊ายบาย วู้ฮู้